อ่ะหนูว่าอะไรนะเมื่อกี้เงินนี้เป็นอะไรนะลูก
ว่า
เอาพูดภาษาไทยหน่อย
หนูเห็นในนั้น
ในไหน
ใน
ในกระเป๋า
นั้นน่ะ ในกระเป๋านั่นน่ะ
แล้วเงินมันเป็นอะไรไหนดูเงินหน่อย้สิ
หนูอ่ะ แล วหนูเห็นเขาว่า ตัง10 บาทมันมีรอยช้างด้วยแล้วก็ของหนูก็มีนะ
ไหน
นี่
แล้วมันมีรอยช้างแล้วมันเป็นอะไร
เพราะว่าเก็บไว้เก่าแล้วใครจะไม่เอา
อ๋อ เขาบอกว่าถ้าเก็บไว้นานแล้วมันจะเก่าถ้าเป็นรูปช้างนี่คือไปจ่ายเขาไม่เอาแบบนี้เหรอ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่
หนูรู้มาจากไหนคะ รู้มาจากไหน
โทรศัพท์
ใช่เหรอ
ใช่
ส่วนมากในโทรศัพท์เขาจะบอกว่าถ้าเป็นเงินเก่าจะมีมูลค่ามากมหาศาลอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
หนูลืม
ตกลงยังไง หนูคิดว่ายังไงนะไหนเอาโชว์เงินดีๆสิโชว์เงินดีๆหน่อย
ไม่รู้
ไหนเงินเป็นแบบไหนคะ ไหนดูดูใกล้ๆหน่อย
แล้วหนูว่าจะเอาไปโรงเรียนแล้วมันเป็นอย่างนี้ไว้แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วหนูเอามาแบบนี้
อ๋อเป็นเงิน เลยไม่กล้าไปใช้จ่าย
แล้วหนูทำแบบนี้
หนูทำแบบนี้อู้ตกใจเลยเห็นรูปช้างตกใจเลยเลยไม่กล้าเอาไปจ่ายอย่างนี้เหรอ
ใช่
หนูกลัวว่าเขาไม่เอาเหรอ
ไม่ใช่ นะหนู
หนูคิดว่ายังไง
จะไม่เอาใจ
หนูจะไม่เอาจ่ายแล้วเก็บไว้ทำไมคะ จะเก็บไว้ทำไมคะ จะเอาไปแลกเหรอเอาไปแลกเมืองไทยเหรอ <laughs>